ของคนไทยเนี่ยมันต้องดูทักษะคือแต่ละบุคคลเอาดวงมาดูนะคะแล้วก็ทักษะที่ประกอบในดาววันเกิดของหนูคือไม่ต้องดวงมากคือดาววันเกิดของหนูเป็นอะไรเนี่ยหนูก็จะได้ทิศเดชทิศสีทิศมนตรี
ต้องเอาดวงมาดูด้วย อืม อืม
นะคะเอาไว้อย่างเงี้ย
แล้วจัดวางตามนั้น
แล้วจัดวางตามนั้นนะคะตามนามของทักษะพอไปเรียนจริงๆอ่ะนามทักษะมันจะขึ้นครูจะให้แต่ละช่องเลยนะคะอย่างพระอาทิตย์เนี่ยเป็นครุฑนามเป็นยังไงนะคะอย่างพระจันทร์เนี่ยตัวเองเป็นบริวารเป็นพยัคฆ์นามเป็นยังไงสิงหนามเป็นอังคารเป็นวันอังคารโสนนามเป็นวันพุธอย่างเงี้ยนะคะหรือนาคนามเป็นวันเสาร์นะคะวันพฤหัสเนี่ยเป็นมุสิกนาม
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
มุสิกนามก็คือตัวหนูทำไมถึงเป็นมุสิกนาม
ค่ะ
แบบเนี้ย มันเป็นนัยยะน้องแชร์ หนูสังเกตไหมผู้บริหารบางท่านเนี่ยเขาไม่ให้ใครเห็นตัวเขานะ
อืม เขาอยู่ห้องเออ
หนูอ่ะมันอยู่ใน ที่ที่มันต้องเป็นต้องแอบแอบ
อยู่ในถ้ำนิดหนึ่ง อา
เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
บางทีก็จะทำ partition กั้นหรือว่าจะทำหลืบ
ค่ะ หรือมีห้องส่วนตัวไปเลย
มีห้องส่วนตัวของเขาไปเลย ไม่มีใครเห็นเขาแต่เขาจะมองเห็นทุกคนที่เข้ามาหาเขาหมดเขาจะติดกระจกเลย
ใช่ ใช่
เขาจะมองเห็นหมดเลยทุกคน
ส่วนใหญ่ห้องผู้บริหารเป็นแบบนั้นเลย
นะคะแบบนั้นเลยคือมุสิกนามคือเขาจะบัญชาการอยู่ข้างหลังใครก็ไม่เห็นเขา
อืม อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างนี้ถ้ามันโดดเด่นจริงๆเนี่ยเขาจะใช้มุสิกนามคือใช้หนู สัญลักษณ์ของเขาคือตัวหนูไม่ต้องซ่อนใช่ไหมคะ
อืม
อย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมองเห็นข้างนอกหมดเลยใครเข้ามาหาเขาเป็นยังไงเขาจะมองเห็นหมดเลย อย่างเงี้ยแล้วเขาจะมองเห็นเป็น vision ของเขาเลยถึงในการทำงานของเขาด้วยไม่ใช่เฉพาะคนนะแต่เขาจะมี
อืม
vision ที่มองเห็นหมดเลย
อืม
มันทักษะมันแก้
ค่ะ
มันช่วย